เหลาวะ รองอกกระเจือ ว่าไง จะไปหรือเปล่า ว่าไงพี่เท่งเดี๋ยวเรากระหม่อมจะไปเจรจาแล้ว สวัสดีครับคุณยักษ์ที่เคารพสวัสดีโต้งเถิงครับ โต้งกันโป ว่าไงคือฟ้าชายไปกับยักษ์กันแหละแต่ตอนนี้คุณยักษ์ลองคิดแลนะครับ ว่าฟ้าชายนั้น ยังมีลูกมีเมียอยู่ที่ไหนโยแกต ต้องไปล่าเมียประมาณ10 นาที ไปเลย ไป ยักษ์อนุญาตครับ ทีนี้ผมก็ต้องไปกันมึงไปไม่ได้ เรื่องครับ ต้องอยู่เป็นตัวประกัน แต่ถ้าฟ้าชายไม่มา มึงตาย ช่วยกูเทียนกว่าบ้าน ฟังไปนะปวนร้อนกูตายเป็นแล้ว เชิญกับวงชัย
ถอดก็คิวแล้ววิ่งเลย
ผมลาก่อนนะไปเทงกลับ
ฟ้าชายไปไหนเด็ก อะไรก่อน ฟ้าชายไปไหน
อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใคร
เพื่อนเดชี่นี่อย่าบอก
ฟ้าชายไปไหน เย็ดแม่ม
อย่าบอกใครนะ เพื่อนนิดกันก็ไม่บอกก็เอง จูไม่กอบแล้วกับกู กอบ เดินจุดโรได้จุโรกันแต่จู ใช่ ไม่บอกคือกับกู เถียงจังว่าอย่าบอก กับกูกันนี่ ไม่รู้ทุกคุยกันตั้ง กับกู กูบอกได้แต่มึงอย่าบอกเถียงนะ
อะไรอ่ะ เย็ดแม่ม
อ๋อ อยากนี่ไม่ใช่มาแต่มันก็แล้ว ก็กันกูไม่บอก กับกูกันนี่ ถ้ากายเถียงไม่รู้ ต้องบอกแล้วกับกู เรื่อง
เย็ดแม่ม
ลำจนได้ใกล้ล็อกเจ้าของเดิมหมดแล้ว ให้ควายใจไปหน่อยดิ มึงอย่าบอกใครอย่าเหลาดัก ไม่ใบย่อ
ฟ้าชายหนีแล้ว ไอ้ไหนก็ ฟ้าชายหนีแล้ว ไอ้ไรของ ฟ้าชายหนีแล้ว ไอ้ไร
อะไรวะ แต่ผมก้าวตายตุ้นยักษ์ ฟ้าชายหนี แล้วเราอยู่เป็นตัวประกัน ถ้าฟ้าชายไม่มา ยักษ์กินเรา ใครวางแผนเนี่ยเด็ก กู เก่งไหม เก่ง เก่งพระเจ้ามา นี่ตกลงมึงให้คนอื่นรอดให้กูตายอะเด็ก ตั้งแต่กูเป็นญาติมึง มึงกับกูนามสกุลเดียว ไม่รู้นามสกุลเดียวเพื่อเท่งท่วมท้นในหน่วยหล่อนปอง แต่กันไม่ท่วมท้นเลยหล่อนปองกูพลืด มึงเห็นคนอื่นดีกว่ากู มึงอย่าร้องให้กูเล่านิทานให้ยักษ์ฟัง ยักษ์กันโป๊ก มึงอยากร้องนะกูเล่าเอง เอาเอง ไม่ฟัง ไม่ฟังก็แล้วไป เฮ้ย ท่านยักษ์ ทำไม ฟังฟ้าชายมาผมเล่านิทานให้ฟัง ตกลง นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าเสือลูกอ่อน มีชื่อเรื่องว่านกกระจาบ เสือลูกอ่อนมันก็ไอ้เท่งลูก กูไม่ฟัง ไม่ฟังก็แล้วไป มีนกกระจาบตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย มีลูกสองตัว คือตัวนี้กับตัวนี้ กูไม่แสดง ไม่ต้องมาชี้กู อยากกินเลยยังเล่านิทานให้ฟัง ทุกๆ เช้าแม่นกกระจาบจะต้องพาลูกออกไปหากินทุกวัน เพราะลูกมันปีกยังอ่อนบินไม่ได้ เช้าวันนี้มันพาลูกตัวนี้ออกหากินแล้ว เสร็จแล้วพาลูกตัวนี้เล่า กูไม่แสดง ไม่ต้องมั่วกู ออกคนเวลาถึงเกณฑ์ตายโหงมานึกไรออกมากันแล้ว เกณฑ์ตายโหงถึงกันแล้ว กูไม่แสดงนี่ ผมปี้กันกว่าบ้าน และแม่นกกระจาบว่าไง ลูกตัวนี้ไม่ไป ลูกตัวนี้ไม่ไป มันไปพาลูกตัวนู้นหลบมารวนกันแล้วเฮือนเรา แล้วเฉยกันแล้ว กูพ้นแล้วถ้าพาหลบมาแล้ว เพื่อนู่นหน่วยไม่ไป กูไม่แสดง ถ้าอยากกินกู กูทุบไปตายโหงแน่ ตายกว่าเพื่อน ไอ้ผีนี่ก็โบ ชาติโบเพื่อไม่ตายพ้น โบจริงไอ้ยักษ์อีแดกไอ้ยังเล่านิทานให้ฟัง เล่าให้ทำผีอะไร ยักษ์กันโบ ผัวแม่มึงเอ้ย โบจริงไอ้กูพ้นแล้ว ถ้าพากลับมา ถ้ากลัวโปมันนี่อดเลยมึง ทิ่มตาตายแต่ แม่นกกระจาบว่าไง แม่นกกระจาบเนี่ยเมื่อลูกสองตัวรุมด่ามัน มันโกรธออกหากินแต่มันว่า ช่วยกูทีอันกว่าป้าดิ โอ้ ในเรื่องเดี๋ยวเราว่าบ้าน ลูกนกกระจาบในเมื่อแม่หมอข้ากินมันตัดสินใจบินตามหยุด ใช่ปีกมึงยังอ่อนมึงบินไม่ได้ โอ้
อันนั้นกูไม่ใจแดงกับปานนั้นเนี่ย
เอาแลก แต่ลูกนกกระจาบทนต่อความหิวไม่ได้ ในเมื่อแม่มันไม่พามันก็ตัดสินใจอีบินก็บินไม่ได้แต่หิวก็เลยตัดสินใจออกหากินโดยวิธีการตดเป็ด
พอหมูบาดกันกับนกตอดหากิน ผมจะ อ๋อ นี่เหลือแต่กูแล้ววันนี้กันแล้ว โอ้
<laughs>
กูย้อนให้ยักษ์หยิกกลุ่มบนนู้นวะ ยักษ์ทำไมบนนู้นนี่มันแล้วแล้ว
กูรู้แล้ว
อันนี้
ใช่
เห็นไม่หยิก
กูจะตามทำไมยังมีตัวประกันอีกตัวนึง
น้อยครับ
มึงอะดิ
รวยไรกู
เนื้อมึงคงจะหวานน่าดูนะ
ไม่กับเนื้อผม
ขมเลยครับ อะไร
เอ้ย ก้มแปลกๆกินไม่ได้กินแล้วตายเลยก้ม
ขมจริง
ไงกว่าป้าไอ้ก้มแปลก
ๆนี่กูหามานานแล้วมนุษย์เนื้อขม
ๆใช่แล้ว
เขาบอกว่ากินแล้วหนังเหนียว
ถ้าเจองี้ก้มแรงไหม ปอดเกื้อนเกื้อน กินแล้วอยากออก
ดีกูจะได้กินเป็นยากับอาเจียน
อย่าแม่มกินนะนั่น กินให้เหมือนแม่มมาเกิดไปได้กินไม้อยากเปรตอยากกูบาท อยากปี้ตายโอกเตี้ย
โอ้ยไอ้หนูนุ้ยอยากฆ่ากู
ตายใจเปรตไอ้ปี้
โอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบคอกูไอ้หนูนุ้ย
เรียกว่าเจ๋งเอ้ยหนูนุ้ยตีบยักษ์แล้ว ไม่ต้องเคี้ยวเยื่อนี่กันปลาเลย บิดเปล่ากำจับนี่ ยังเที่ยวกันนั่นเลยกูไอ้พวก แปรบัวนู่นนี่กูต้องแก้ไปในลุด นู่นนี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูยอมรับว่ามึงเป็นอาจารย์กูมึงเก่งจริงมึงตีบยักษ์แต่เดียว มึงตีบยักษ์แต่ก็เดียวใจกูยอมรับ กูเป็นลูกศิษย์มึงทำใจมึงต้องการอะไร กูหามาให้ จริง มึงอยากได้กูเอามาให้ทันที กูอยากน้ำกูไปเอาให้ ทำได้จนเติบแล้วใจกองไอ้พิษไอ้เหล่า ปนเลยกูเนี่ย
มึงหนีกูไปไม่ได้
แต่กูนี่ใจลูกควายใจมาแล้ว
ไหน
แต่กูโยดไหนกูกันนี่
ไม่กันเอา มันรู้แต่ว่าใจนี้เป็นแน่นัก และชอบอยากแกนใจแค่นักนะ ไม่มารอพูดมากเสียเวลาตัดปัญหาการรบรัน ลายแค่ตัลขวาใจ หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย ไอเดชซัก มานี่ จะหนีไปไหนพี่หนุ่ยพี่เทกช่วยด้วยหยุด
องค์ชายเร็วๆ องค์ชาย มาเตนูนุยได้ปลาดีไหมอะ มาเร็วๆ มาแค่นี้แต่นี้ไม่มียักษ์อ้ออย่ามา
หยุด ช่วยด้วย ในขณะที่ยักษ์ไล่ตามจับตัวคว้าชายอยู่นั้น ชบาไพรศิษย์ของท่านอาจารย์นกเข็ด ปลอมตัวมาเป็นคว้าหญิงศรีสุดา เดินมาในป่าพร้อมด้วยนายยอดทอง นายจีแก้วและนายโถ ได้ยินเสียง ร้องขอความช่วยเหลือ ก็ได้วิ่งไปยังจุดเกิดเหตุทันที พี่ทองพี่แก้วมาทางนี้ อ๋อ คุณหนีใครยักษ์ตามผมมาครับมาทางนี้แต่ฉันจะช่วย หยุด แกเป็นใคร ฟ้าหญิงศรีสุดาแก่งนคร เวียงสวรรค์ ออกคารอะไรเหรอก็จะช่วยเขาให้ปลอดภัย แกมันโกขังมากเกินไปได้แล้ว หลีกไม่หลีกไม่หลีกแกเจ็บตัวขอลองดูดิ ลุกขึ้นมา มึงมีพละกำลังเหนือยิ่งกว่ากูเหรอก็ใช่ดิ ลองดูที่ถ้าเก่งๆเข้ามา อีเสียทุดาไก่เด็ด สักวันหนึ่งกูจะกลับมาฆ่ามึง พอดีใจนักไม่อยาก แก่เจ้าน้อย ดีใจนักไม่อยากแพ้แก่เจ้าน้อย แล้วบ่าวคอยมาจีบความ ร้องตามมา คุณเป็นใครนะครับ ฉันคือฟ้าหญิงศรีสุดาจ้ะ ขอบคุณมากครับทุกคน ที่ช่วยเหลือผมให้ปลอดภัย ไม่รู้ครับ ยักษ์เราจัดเล่นยก
ยับบัวทองบ่าว่า
ไหนพรรคพวกคุณพี่หนุ่ยพี่เท่ง พี่ศรีนวลครับเราปลอดภัยแล้ว หนุ่ยเมากูขึ้นจากเบาะรางที่เร็ว
นายเมากูออกจากกอคำก่อนนะ ควันเลยกันเยอะ
ทำไมพี่หนุ่ย
เล่นยักษ์เข้ายบในกอคำ ควันว่าเปลือกควันว่าแต่งงานกับแม่นกู เจ้าว่าพอตื่นขึ้นตึงดังแปรบ คอเราน้ำคำ ใครไอ้เท่งช่วยเรา
ผู้หญิงคนนี้ก็ช่วยเหลือเรา
ขอบใจ น้องเจ้าเออ
ขอบใจลาเด้อขอบใจ
กำเชียร์กำเชียร์ <laughs> ชิ้นเหรือมึง
ก็อย่างเงี้ยพวกนี้
ไม่รู้
อันกันกูแน่กูเจ้าว่าก็ไปบวช โรเรือนัวโนเจ้านาคอยู่หลัง
<laughs> เจ้าว่าลานเพื่อนแล่เป็นนาคแล้ว
ไปบวชจริงอันคนที่จ้องนับจากหลัง
ใช่
จงใจโกนหัวไม่ตัด สดออกจากโคน โกนได้ครึ่งนึงก็ไปโกนในวัด
<laughs> กูว่าไม่ลานไม่ตกว่า อ๋อนัวก็ป้าหัวไปแก้งานแหม่ม ว่าแต่เพื่อนมันหัวมันขวดโล อันปุ่มเปิดมันแล้วจึงไงกลมๆบนหัว ปุ่มเปิดมันเออ จำป้าไปกั้งปลากัดกว่าพี่ไอ้
ป้าไปสักเดียวได้บ้าง แต่ป้าไปแล้วจะ ตุ่มบ้านไปน้อย
ใช่
ขวดโลยองเมียมึงจะ
ไอ้เท่งก็ไม่ห้ามบอกเดี๋ยวมันนี่แรง
ไข่แก้วคนที่สองนับจากหลังกันแหละกูแค่ตาย โอ้ยเท่ง มึงรู้จัก พรือกูไม่รู้จัก ไอ้เท่ง เออ อยู่แค่กันนี่กับบ้านกู สวนไอ้เท่งกับสวนกูอยู่แค่กัน ก็ไอ้เท่งสี่ต้นของกูห้าไร่ ของกูห้าไร่ได้กี่ค่อน สองค่อน ก็ไอ้เท่งสี่ต้นได้เก้าแผ่น ใช่ มึงเก็บลำเข้าสวนกูเลย คำเหลือเชื่อกันสี่ต้นออกเก้าแผ่น บ้านกูแสดงว่าต้นเดียวออก 10 แผ่น แต่เลื่อยด้าน
อ๋อ เออ จริง เออ กันเลื่อยด้านกูเชื่อ แต่สำคัญไอ้เท่งนี่ โอ้ย ฉลาด นี่ เออ อันวันก่อนกูเป่าขลุ่ยอยู่ ไอ้เท่งไป พอไปถึงไอ้แก้วมึงเป่าขลุ่ยเป็นอยู่ กูว่า เออ ไหนเป่าให้กูฟังเพลงดิ พอกูเป่าจบเพลง เท่งชี้หน้า แข็ง คนกันเป่าขลุ่ยเป็นไม่ต้องแลรูอะ กูว่ากูไม่แลก็ได้ เอาผ้ามาถึงปิดตากูแล้วกูเป่า 10 เพลง พอกูเป่าจบ 10 เพลง เปิดผ้าแล มังคุดสี่ต้นไอ้เท่งขึ้นเกลี้ยงแล้ว มึงว่าไงปิดตาเป่าขลุ่ยอยู่เหรอ เปรตกลั้นบัด อ๋อ หรอยละเท่งเรา นี่แหละเท่งเชียงมา อ๋อ หนูก้อย ไปเพื่อน เออ อ้าว เออ ก้อย อ๋อ กูคิดถึงไอ้ตายละมึงอะ กู เอ้ย กูนึกว่าก้อย อ๋อ เออ เพื่อน เออ สบายดี เออ แต่ผมกูนึกว่าก้อย แล้วก้อย ไม่รู้ อ๋อ อันนั้นกูนึกว่าก้อยอะ ผมชื่อทองครับ ชื่อทองครับ เรียกได้ตลอดเวลาเลย ยอดทอง นายยอดทอง ต้องการไรธุระไรเรียกได้ อ๋อ ทองครับ ไอ้โน่เริ่มเรียกแล้ว พอทองใช้
แล้วคุณเป็นใครเนี่ยครับ ผมคือฟ้าชายเดชศักดิ์
ทองครับ ใช่ก่อนผมใช้เรียก
แล้วบ้านเมืองคุณอยู่ที่ไหนเนี่ยคะ ที่นครเทพสิงหล
ทองครับ
แล้วคุณล่ะ ฉันคือฟ้าหญิงศรีสุดา
ทอง
อ๋อ เรียกแต่โบนูตัก จูอยากกล้องนะ ไอ้นี่ตั้งแต่ลูกค้าพอตัก ไอ้กูบริการตั้งแต่ลูกค้าพอ ไอ้นี่เด็กในร้านไม่ต้องสั่งตัก
ต้องครับ ไอ้โรใจแดนเปื่อนเหยียกตาย กูพิษมาแล้วกูจ้างน้ำเหยียก แล้วคุณไปไหนต่อครับฉันก็เสด็จประพาสป่า
ต้องครับ ต้อง
เดี๋ยวแกก็โรงทุกอย่างเหยียกแต่โบ้นกพ่อโบ้เรา อย่าเหยียก คุณคือคว้าหญิงศรีตุดาค่ะ ผมขอบคุณคุณมากนะครับขอบใจคุณมากที่คุณช่วยเหลือผม ฟ้าชาย คุณหนีไปแล้วมันคือนางมารร้ายอย่าไปเชื่อมันแล้วหนีก่อนต้องครับต้องครับ ต้องครับต้องอย่าแม่ แต่ใจ เหยียกกูเป้ก้านกันที่ตายเหลือเหยียกใจกันแล้ว ตาที่สั่งมันใจ เมื่อกี้ใครมาบอกว่าฉันเป็นนางมารร้ายเนี่ย ใคร ผมไม่ทราบกับ ใครแก้ว ไม่รู้ กูเห็นแต่เดี๋ยวใครนกร้อยจงได้กาอันซาปีเกี้ยวเกี้ยวแหม่ม กาปีแล้วปีเกี้ยว โถ่ไง ที่กำลังจะบอกรักกับฟ้าชายอยู่พอดีเลย กินนกบ้า ตามฟ้าชายไปดีกว่าฟ้าหญิงครับ วันนี้ครบ15 วันแล้วฟ้าหญิงจะต้องเดินทางกลับสู่นคร เวียงสวรรค์ ฉันยังไม่อยากกลับ ไม่ได้กับฟ้าหญิงฟ้าหญิงจะต้องกลับ ครบ15 วันแล้วม่อมพ่อบอกว่าจะต้องกลับ นายแก้วจะกลับหรือเปล่าแล้วแต่องค์หญิงกับ นายโถ แล้วแต่องค์หญิงจัดเปรียบ นั่นถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาต้องม่อมพ่อสอบสวน กูบอกว่ากูไม่รู้ เรื่อง แต่กูมีปัญหากันกับฟ้าหญิงต่อไปมึงอีบอกว่าไม่รู้เรื่องเพื่อกูบอกว่ากูรับ แล้วโตกูทำโต๊ะกะ สมมติพระราชาถ้าว่านายโตพระเจ้าค่ะ ตอนที่ลูกเราได้รับอันตรายนายโตอยู่ไหมอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ยืนอยู่ครับ ยืนอยู่ตรงไหนบนเกือกครับแหมม แล้วเกือกกันโยไหนใต้ตีนครับคอยแรงหลาย ให้รอบกันเปล่าๆจะตามคว้าชัย แปลกจริงไอ้แก้วกว่ายิ่งเล่นกันไม่รู้เรื่องเลยกว่าวะ นี่มาโยในป่าที่ว่าวันนี้คุณรู้สึกว่ากว่ายิ่งเปลี่ยนนิสัยไปมั้ง วันนั้นคนเราโยแก่พ่อแม่ไปเหลืองใครพ่อแม่ไปเหลืองอ่างคำพิษสังเกต กว่ายิ่งอย่าไปเลยไปเจ้าค่ะนายยอดทองจะไม่ไปกับฉันใช่ไหมไม่ไปไปเจ้าค่ะเรากระหม่อมจะกลับวังไปไหมนายไปไหมไปไหมนายใครไปกี่คนรวนเลยที่กูไปแล้ว พอโตกมังกำไปนี่กันแล้ว พอแค้นใจหนักจะบอกรัก แต่ใจบาดปักนี้
ยักษ์ไมยราบ พ่ายแพ้แก่ฟ้าหญิงศรีสุดา หรือชบาไพรผู้ซึ่งได้ปลอมตัวเป็นฟ้าหญิง ยักษ์พ่ายแพ้แล้วก็เซซังกลับมายังนครโลกอุดร มาถึงก็ร้องเรียกหาลูก ไอ้พระไพรี หายไปไหนกันหมดวะ ศรีศูล อีดวงมาร ไอ้พระไพรีพ่อ เอ้า ทำไมหน้าตาพ่อเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังวะ พ่อ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ เดี๋ยวพ่อกำลังไม่สบายใจ พ่อแก่ใจนักที่เป็นยักษ์ แต่กูแพ้มนุษย์ แก่ใจนักแต่เป็นยักษ์ที่แพ้มนุษย์ แล้วที่สุดแดดสัก ที่กูต้องไปกักกา แถมยังมีศรีสุดาร่างแท้แค้น มารุกแค้นเต็มซ้ำ ไงกูนี้ต้องจำทรวง เจ็บใจที่สุด เกิดมายังไม่เคยมีการแพ้มนุษย์เหมือนครั้งนี้ วันนี้เป็นมนุษย์ผู้หญิงสาวด้วย
กูว่าแล้วพรืออย่าไป พ่ออย่าไป พ่อยังไปเปอ พ่อไม่ฟังกู ตอนไปแบ่งไปเปลวไปเปลว ตอนหลบมาตาเลือดมาแล้ว
ใครทำพ่อ พ่ออย่าไปฟังไอ้ศรีสูร ใครทำพ่อ คือกูเดินทางไปยังเมืองมนุษย์ ต้องการจับตัวฟ้าชายเดชศักดิ์ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งมันช่วย ใครพ่อ คนที่ทำให้พ่อเจ็บตัวกลับมา พ่อบอกข้าเป็นใคร มันคือฟ้าหญิงศรีสุดา พ่อ มันอยู่ที่ไหน พ่อพาข้าไปเดี๋ยวนี้ ข้าจะไปฆ่ามัน ไปเลยไป
ถ้าชวนกันไปทอดกฐินไม่ไปที ไปทำอุบาทว์ไปแล้ว มึงจะต้องรีบเดินทางไปยังเมืองมนุษย์ ไปทำไม ไปช่วยเหลือฟ้าชายเดชศักดิ์ พ่อตามไปฆ่ามึงรู้แต่กันว่าบาป ไอ้ดีๆ การฆ่ามนุษย์บาปมาถึงเรากันดิ บาปเป็นยังไง บาปปากเหลี่ยมเหมือนปลาหลดนั่น ทีนี้คนที่บาปมันจะกินวานหมด เพราะฉะนั้นมึงจะต้องรีบเดินทางไปยังเมืองมนุษย์ ถ้าไปพบไอ้เดชศักดิ์อยู่หล่อ มึงเอาเป็นผัวได้เลย
บ้าเหรอ
ไม่ต้องบ้า เวลานี้ชอบเหลานะ
ผัวคืออะไรอะ
ฮะ
ก็ไว้ทำไมอะ
มึงไปนะ กูบอกไม่ถูก ก็ไว้